สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ วันนี้นะคะวันที่สี่นะคะ พบกับครอบครัวของเมษาลำซิ่งเหมือนเดิมนะคะ แม่พ่อจ๋าวันนี้นะคะ เปลี่ยนอาหารนะคะ จากหญ้าดำนะคะ อันนี้เขาเรียกหญ้าหางหนูนะคะหญ้าหางหนูนะคะหญ้าอ่อนๆนะคะ ให้กับแม่มะลิแม่ตะวันแม่เจ้าคุณนะคะ ช้างชราของพวกเรานะคะ คะแนนของผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาพวกเราตายายช้างชราทั้งสามเชือกนะคะปอกวานสวัสดีแม่ๆน้อยนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับพ่อควานของเรานะคะ มาตัดหญ้าให้กับช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆกำลังใจทุกๆคะแนนนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้คุณพระนะคะ คุ้มครองทุกท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ยาสวยงามมากเลยนะคะยาอ่อนๆนะคะ ให้กับช้างทั้งสามเชือกนะคะ คะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ฝากเมตตาด้วยนะคะ แม่พ่อจ๋าช่องเล็กๆช้างชราสามเชือกนะคะ แล้วก็พวกเราตายายนะคะ บุญกุศลที่ท่านได้ทำกับช้างทั้งสามเชือกนะคะ หนุนนำครอบครัวของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในหน้าที่การงานด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แม่พ่อจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ พวกเราตายายขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ ร่ำรวยนะคะ รวยแล้วรวยสิบเท่าพันเท่าเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอกว่า <laughs> ตัดยาอ่อนนะคะ กว่าจะเต็มรถนะคะ แม่จ๋าอันนี้แม่ขวัญก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จะได้ตัดหญ้าช่วยพ่อควานนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ